สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมธิตาชัยมา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตค่ะ ในครั้งนี้ดิฉันจะมานำเสนอปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดทำประเด็นท้าทาย ตามบันทึกข้อตกลงการพัฒนางาน พี เอ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องการพัฒนาทักษะการประดิษฐ์ท่ารำและท่าทางประกอบเพลง โดยใช้รูปแบบการสอนแบบ โฟร์แมต ควบคู่กับ WTS Platform ค่ะ
ปัญหาและที่มาของประเด็นท้าทาย จากประสบการณ์การสอนในรายวิชานาฏศิลป์ในปีการศึกษาที่ผ่านมา รวมถึงการสำรวจข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียนในปีการศึกษาปัจจุบัน พบว่านักเรียนมีทักษะพื้นฐานทางด้านนาฏศิลป์ที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัด บวกกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน ตลอดจนวิธีการสอนของครู ที่เน้นการฝึกปฏิบัติ บ่อยครั้งที่ครูผู้สอนทำการสอนโดยผ่านการสาธิตไปแล้ว แต่นักเรียนแต่ละคนมีศักยภาพในการจดจำท่ารำและฝึกท่ารำได้ต่างกัน บางคนจำได้แม่นและรวดเร็ว จึงทำให้สามารถนำท่ารำต่างๆ มาฝึกต่อให้สวยงามได้ แต่นักเรียนบางคนไม่มีความสามารถในทางด้านนาฏศิลป์ ทำให้จดจำท่ารำไม่ได้ หรือได้ช้า จึงทำให้นักเรียนกลุ่มดังกล่าว ขาดความมั่นใจและไม่กล้าแสดงออก ไม่มีแรงจูงใจในการเรียน และมีผลทำให้เจนตคติที่มีต่อรายวิชาลดลง อันจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลให้การพัฒนาทักษะทางด้านนาฏศิลป์ลดลงเช่นกัน จากสภาพปัญหาข้างต้น ข้าพเจ้าจึงได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียน ที่เกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบัน พบว่าผู้เรียนในยุคนี้เป็นผู้ที่เกิดมาในยุคที่มีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต เครื่องมือสื่อสาร และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันเป็นปกติ ชอบทำงานร่วมกันในเครือข่ายออนไลน์ของตนเอง เรียนรู้เฉพาะสิ่งที่ตนเองสนใจ มองความต้องการและความพอใจของตัวเองเป็นหลักจึงเป็นความท้าทายของครูผู้สอนในยุคปัจจุบันที่ต้องสามารถสร้างและออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เอื้อต่อผู้เรียน สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เข้าถึงเทคโนโลยีเครื่องมือ รวมทั้งแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพเหมาะสมกับธรรมชาติและคุณลักษณะของผู้เรียน เพื่อสนับสนุนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองซ้ำๆเพิ่มเติมได้ทุกที่ทุกเวลา จากสภาพปัญหาและการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียน จึงเกิดแรงบันดาลใจในการจัดทำประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาทักษะการประดิษฐ์ท่ารำและท่าทางประกอบเพลง โดยใช้รูปแบบการสอนแบบ โฟร์แมต ควบคู่กับ WTS Platform โดยโมเดลการเรียนรู้แบบ โฟร์แมต เป็นการสอนที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลในเรื่องการเรียนรู้ ที่จะแบ่งช่วงเวลาของการเรียนรู้ให้เหมาะกับรูปแบบของผู้เรียนในแต่ละเรื่อง ยึดการจัดประสบการณ์ที่หลากหลาย ยืดหยุ่น และเชื่อมโยงกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนองผู้เรียนในทุกรูปแบบให้มีโอกาสได้เรียนรู้ และได้ปฏิบัติกิจกรรมที่ตนชอบ ได้ปรับตัวเรียนรู้ในการเรียนแบบอื่นๆด้วย และมีการจัดประสบการณ์ที่ช่วยกระตุ้นการพัฒนาสมองซีกซ้ายและซีกขวา เพื่อให้สมองทั้งสองซีกมีการพัฒนาที่สมดุลมากที่สุด ควบคู่กับการจัดการเรียนการสอนบนแพลตฟอร์มของ WTS Platform ที่เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้ง On Hand และ On Demand ตามแพลตฟอร์มของโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตค่ะ กระบวนการดำเนินการได้แบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง คือขั้นก่อนดำเนินการก็จะมีการเริ่มศึกษาข้อมูลพื้นฐานที่ได้รับจากประสบการณ์ตรงนะคะ วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน รวมถึงศึกษาและออกแบบวิธีการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ทั้งในเรื่องของการศึกษาเอกสารตำราและทฤษฎีต่างๆ เพื่อมา support ในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สอง ระหว่างดำเนินกิจกรรมค่ะได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้และเลือกวิธีการที่เหมาะสม โดยเลือกวิธีการก็คือการจัดการเรียนรู้แบบ โฟร์แมต ควบคู่กับ WTS Platform ในระหว่างการดำเนินการก็ได้วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเรียน และดำเนินการแก้ไขอย่างท่วงทันเวลาค่ะ สาม หลังการดำเนินกิจกรรม มีการติดตามวัดผล ประเมินผล และตรวจสอบการเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ หน้าจอนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ โฟร์แมต นะคะ ที่มีการออกแบบกระบวนการเรียนรู้เป็น สี่ ส่วนได้แก่การสร้างความหมายค่ะ การระบุคอนเซปต์ การฝึกฝนทักษะ และการนำไปปรับใช้ จากการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะคะ พบว่าผู้เรียนได้ประโยชน์จากการเรียนรู้อย่างแท้จริง ในขณะที่ร่วมกิจกรรมนะคะ ผู้เรียนก็มีความสนุกไปกับการเรียน และมีความสุขในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผ่านการคิดนอกกรอบ การวิเคราะห์มีการหาข้อมูลด้วยตนเอง แล้วก็ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองอย่างอิสระ ทำให้การเรียนรู้ในครั้งนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีการวัดผลประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายค่ะ ซึ่งครูผู้สอนได้ใช้ WTS Platform ควบคู่กับการจัดกิจกรรมในชั้นเรียน ทั้งการจัดทำเอกสารประกอบการเรียน บทเรียนออนไลน์ Moodle Kru Matita Channel ตลอดจนแอปพลิเคชัน TikTok เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้แบบเน้นย้ำซ้ำทวน ตลอดจนฝึกฝนและส่งผลงานได้อย่างอิสระ ตามข้อตกลงที่สร้างไว้ร่วมกันระหว่างครูผู้สอนกับผู้เรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างผลงานนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาดาวิริยะธรางกูล เลขที่ สิบหก ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองค่ะ แปดนาฬิกา ได้เวลาชักธงเราจะต้องยืนตรงเคารพธงของชาติไทยเคารพธงของชาติไทยเราสนับสนุน เราจะต้องตามตามเคารพธงชาติ
นางก็คงรู้ตัว ขอโทษเธอสักคำหากไม่ทำให้เธอต้องกลัว ที่พูดจาลิ้นรัวว่ารงว่ารักอะไรให้ฟัง
เป็นได้เพียงแค่ชายขี้เหงา ได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่นห้ามมันไม่ไหว อยากกดเบอร์โทรบอกแม่ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ไวกว่านี้ ผิดที่ฉันได้เจอมางามยามกว่า
บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ หากเปรียบเทียบกันแล้วก็คือสูงขึ้น แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลย ร้อยละ แปดสิบ ของผู้เรียนทั้งหมดนะคะ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่ต่ำกว่า สอง ขึ้นไปนั่นเองค่ะ